ซ้อม ซ้อม ซ้อมเพลงเล่นๆ อยู่ที่บ้าน ฝนตกไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งโลดนี่ เบิ่งเสื้อข่อยโลดนี่ พุ้นน่ะ เอาแสงก่อนเด้อ เอาแสงจักบาทก่อน เออ ปาด เฒ่าหลายเนาะปีนี้เนาะ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน เขาลือกล่าวขานเป็นสวรรค์หนองบัวลำภู เคยทุกข์เคยเศร้า สองเราสุขสันต์ชื่นชู อยู่กันตามประสา หนุ่มสาวชาวนาท้องถิ่นอีสาน พี่ลาจากน้องมุ่งเข้าเมืองกรุง ลาน้าอาป้าลุง มุ่งมั่นใจหวังไปทำงาน ที่ศาลสมเด็จนเรศวรสองเราสาบาน น้ำตกเอราวัณ ความหลังสัมพันธ์รักกันไม่ลืม ภูเกล้าสองเราเที่ยวชมสุขสันต์ เหมือนถิ่นสวรรค์ ภูผาคำยังจำดุจเดิม น้องยังคอยพี่อยู่ทางนี้ยังจำไม่ลืม กลับบ้านนาแสนปลื้ม สองเราคงได้สุขสันต์ ถึงไกลถิ่นฐานจากบ้านนาเรา อย่าลืมบ้านนาป่าเขา ถิ่นลำเนาสองเราสัมพันธ์ หนาวลมเหนือล่อง พี่กับน้องผิงไฟด้วยกัน กลับคืนถิ่นอีสาน สร้างสรรค์บ้านเรา หนองบัวลำภู ฮักกันนี่แม่นสิอยู่ฟากฟ้ากำฝ่ายเขาเขียว เปรียบเสมือนอยู่หอแห่งโฮงเดียวซ้ำ ซังกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อ ปานป่าไม้มาป้องขอบฟ้ามาบังพุ้นแล้ว ศาลสมเด็จนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ